ข้อแตกต่างระหว่างความคิดกับจิตที่รู้อะค่ะคือเวลาเนี้ยเข้าใจว่าความคิดเนี่ยมันคืออะไรคล้ายๆว่าเราคิดอะไรอยู่เนี่ยเรารู้ว่าเราคิดนะคะแต่ทีนี้เรื่องจิตที่รู้เนี่ยไม่ทราบว่ามันเป็นยังไงอะค่ะ
เอาอย่างนี้ก่อนนะ เวลาที่คุณมีความสงสัยแบบนี้เกิดกันเยอะนะเวลาที่เจริญสติแล้วเนี่ยมักจะนึกว่าเอ๊ะความคิดอยู่ตรงไหนจิตอยู่ตรงไหนมันเป็นอันเดียวกันหรือเปล่านะ ไปถ้าคุณอยากจะแยกแยะให้เห็นความแตกต่างจริงๆเนี่ยผมขอให้สังเกตอย่างนี้ เมื่อไหร่ที่คิดฟุ้งซ่านแบบไม่มีระเบียบมันสุ่มความคิดขึ้นมาเองนะลักษณะของจิตจะแคบ หรือจะหม่น ให้ดูความรู้สึก นะเวลาที่เราฟุ้งมากๆนึกออกใช่ไหมมันรู้สึกหม่นๆมันรู้สึกว่าจิตมันยุ่งๆอยู่ นั่นแหละตัวนั้นแหละ คือสภาพของ จิตที่เป็นอกุศล คือไม่ใช่ว่าคิดชั่วคิดไม่ดีแต่หมายความว่า ความฟุ้งซ่านความหดหู่นะมันเป็นต้นเหตุของความ เป็นอกุศลของจิตภาวะอกุศลหมายความว่าไม่สว่างไม่เต็มไม่เบิกบานไม่ยินดีมีความรู้สึกหม่นหมองนะนั่นคือลักษณะถ้าหากคุณสังเกตออกว่าตอนนี้เราหม่นหมองอยู่ตรงนั้นแหละส่วนของจิตแต่ถ้ารู้สึกถึงความยุ่งยุ่งฟุ้งฟุ้งอยู่นั่นแหละส่วนนั้นคือความฟุ้งซ่าน นะ เข้าใจนะ มันจะได้แยกถูกมันจะได้หายสงสัยนะครับ
ค่ะ